ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เหงาหลอนหลอก เรื่องเล่าผีผีที่คนเหงาเหงา ต้องมาหลอนเมื่อโดนผีผีมาหลอก หลอก หลอกแล้วก็หลอก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องจากเอกสารที่ได้มากัน เป็นเรื่องสั้นครับ ชื่อปริศนาห้องเก้า ก็เป็นเหตุการณ์ลึกลับๆหน่อยในโรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง
ค่ะ น่าสนใจเลยค่ะ โรงแรมเก่าๆ นี่มักจะมีเรื่องเล่าเนอะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เกิดที่โรงแรมพันวิมาน โรงแรมนี้ก็เก่าแก่เหมือนกันครับ เปิดมาเกือบ 50 ปีแล้ว อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มีเหมือนเป็นตำนานของโรงแรมเกี่ยวกับห้องเก้าชั้น2เนี่ยแหละครับ เขาว่ากันว่าใครไปพักก็อยู่ได้ไม่นาน แบบว่าคืนเดียวก็เผ่นแล้ว
อืมพล็อตน่าสนใจนะคะ
ครับ แล้วตัวเอกของเรื่องชื่อฝ้าย เป็นผู้หญิงที่ จำเป็นต้องหาที่พักแบบราคาไม่แพง
ค่ะ
แล้วเหมือนห้องอื่นมันเต็มหมดพอดี ก็เลยต้องมาลงเอยที่ห้องนี้ห้องเก้า
การเซตฉากแบบนี้คือใช้โรงแรมเก่าๆ บรรยากาศดูเงียบๆ วังเวง แล้วก็ห้องพักที่มีประวัติเนี่ย เป็นสูตรที่ใช้ได้ผลตลอดเลยนะคะ กับเรื่องแนวลึกลับ แต่จุดที่น่าสนก็คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ฝ้ายเจอตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่ครับ อย่างเช่น ตี36
ค่ะ เหมือนค่อยๆ ดึงเราเข้าไปแบบว่าให้รู้สึกถึงความผิดปกติทีละนิด โดยที่ยังไม่มีอะไรน่ากลัวแบบจริง ๆ จังๆ เกิดขึ้น
ครับผม เอาล่ะ งั้นเรามาดูกันว่า คืนแรกเกิดอะไรขึ้นกับฝ้าย เธอเล่าว่าตื่นขึ้นมากลางดึกเลย เพราะได้ยินเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
เสียงเคาะ
ครับ ดังมาจากเหมือนจะใต้เตียง พอลองจะเปิดไฟหัวเตียง
อืม
อ้าว ไฟไม่ติดซะงั้น
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้แฟลชจากมือถือส่องดูใต้เตียง แต่ก็ไม่เจออะไรนะครับ
อ๋อ
เธอก็เลยคิดว่าสงสัยเป็นเสียงไม้ลั่นมั้ง อะไรแบบนั้นไป
ตรงนี้มันเหมือนเล่นกับจิตวิทยาคนเราเลยนะคะ คือเวลาเราไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยแล้วเจออะไรแปลกๆ เนี่ย สมองมันจะพยายามหาเหตุผลมาอธิบายก่อนอยู่แล้ว
ครับผม
แต่การที่ไฟเปิดไม่ติดนี่สิคะ มันเพิ่มความรู้สึกไม่ปลอดภัยเข้าไปอีก เหมือนเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ แล้วยังเหมือนทิ้งปมไว้อีกนิดนึงเรื่องประตูห้องที่เหมือนจะแง้มๆอยู่ โดยที่ฝ้ายเองก็ไม่ได้สังเกตตอนแรก
อืม จริงด้วยครับ พอมาคืนที่สองนี่ บรรยากาศมันยิ่งแปลกๆ ฝ้ายรู้สึกอึดอัดกับห้องมาก ทั้งกลิ่น ทั้งความรู้สึก
ค่ะ
และตอนที่กำลังล้างหน้าในห้องน้ำเธอบอกว่าเหลือบไปเห็นในกระจกเงา
เห็นอะไรคะ
เห็นเป็น เงาเด็กผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ตรงหัวเตียง
โห
แต่พอหันควับกลับไปดูที่เตียงจริง ๆ ก็คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
จากแค่เสียงในคืนแรก คราวนี้มาเป็นภาพเลยนะคะ มันยกระดับความคุกคามขึ้นมาชัดเจนเลย
ครับ
แล้วการเห็นเป็นเงาในกระจกเนี่ย มันยิ่งเล่นกับความไม่แน่ใจ ว่าเราตาฝาดไปหรือเปล่าทำให้ความรู้สึกระแวงมันยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ แล้วยังไม่พอ ทันใดนั้นเอง เสียงเคาะใต้เตียงมันดังขึ้นมาอีก
อืม
คราวนี้ดังพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆครับว่า หนูอยู่ตรงนี้ หนูอยู่ตรงนี้
โห อันนี้น่ากลัวจริง
ฝ้ายนี่คือทนไม่ไหวแล้ว วิ่งหนีออกมาจากห้องทันทีเลยครับตอนนั้น
เสียงกระซิบที่บอกตำแหน่งชัดเจนเลย หนูอยู่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะคะ จากแค่ความหลอนแบบจับต้องไม่ได้ กลายเป็นเหมือนจะเผชิญหน้ากันแล้ว แม้จะมาแค่เสียงก็เถอะ มันกระตุ้นสัญชาตญาณเอาตัวรอดสุดๆเลย การวิ่งหนีก็ถือว่าเป็นปฏิกิริยาที่สมเหตุสมผลมากนะจุดนั้น
ครับ พอตั้งสติได้ฝ้ายก็เลยไปเค้นถามพนักงานโรงแรมเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับห้องเนี้ย
แล้วพนักงานว่าไงคะ
ตอนแรกพนักงานก็ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่อยากเล่า แต่สุดท้ายก็ยอมบอกความจริง ว่าเมื่อ10กว่าปีก่อนนู้น
ค่ะ
เคยมีครอบครัวหนึ่งพาลูกสาวเล็กๆ อายุสัก7 ขวบ มาพักที่ห้อง9นี่แหละ แล้วเกิดอุบัติเหตุ เด็กพลัดตกเตียง
อ้าว
แล้วไม่ใช่ตกธรรมดาครับ แต่ไปติดอยู่ใต้โครงเตียงไม้เก่าๆ ที่มันคงผุแล้ว จนเด็กขาดอากาศหายใจเสียชีวิตอยู่ใต้เตียงนั้น
โห น่าสงสารมากเลยค่ะ แล้วไม่มีใครรู้เลยเหรอคะ
ไม่มีใครรู้เลยครับ จนกระทั่งผ่านไป 3 วัน ศพเริ่มส่งกลิ่นออกมานั่นแหละ ถึงมีคนไปเจอ
โอ้โห ฟังแล้วหดหู่เลยนะคะ นี่คือเฉลยปมของเรื่องสินะคะ ที่มาของเสียงเคาะตอนตี 3กว่าๆกับเสียงกระซิบหนูอยู่ตรงนี้ก็คือ ถูกโยงเข้ากับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงนี่เอง
ครับผม
การเฉลยแบบนี้มันก็ให้คำอธิบายกับเรื่องลึกลับต่างๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยิ่งตอกย้ำความน่าเศร้า ความน่าสลดใจของเหตุการณ์นั้น จากเรื่องผีหลอนๆ กลายเป็นเรื่องโศกนาฏกรรมที่มันยังทิ้งร่องรอยเอาไว้
ใช่ครับ มันทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมห้องนี้ถึงเฮี้ยน ไม่ใช่แค่ผีหลอกแบบไม่มีเหตุผล แต่มันเหมือนเป็นเสียงสะท้อนจากความทรมานในอดีตจริงๆ
ค่ะ
ส่วนฝ้ายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ย้ายออกทันที
ก็เพื่อใครก็คงอยู่ต่อไม่ไหว
เรื่องเล่าเขาก็ปิดท้ายว่า ปัจจุบันเนี่ยโรงแรมผันวิมานก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ แต่ห้องหมายเลข9เนี่ยคือไม่มีใครได้เข้าไปพักอีกเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ถึงแม้ว่าหน้าประตูห้องจะยังติดป้ายว่าห้องว่างอยู่ก็ตาม
โห แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ปิดตายไปเลย แต่ก็ไม่มีใครกล้าพักแล้วสินะ
น่าจะประมาณนั้นครับ นี่ก็เป็นบทสรุปทั้งหมดจากเรื่องปริศนาห้องเก้าที่เราได้ลองมาดูกันนะครับ ประเด็นเรื่องสถานที่เก่าๆที่มีความทรงจำอันน่าเศร้า และก็เหตุการณ์แปลกๆ ที่เหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำๆ
ค่ะ เรื่องเล่าทำนองนี้มันมักจะไปกระตุ้นความรู้สึกกลัวที่อยู่ลึกๆในใจคนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความมืด เสียงแปลกๆที่ไม่รู้ที่มา หรือว่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมในอดีตที่มันยังทิ้งร่องรอยไว้ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ เรื่องเล่าพวกนี้มันมักจะถูกเล่าต่อๆกันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ หรือตำนานของสถานที่นั้นๆ ไปเลย
นั่นสิครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกลัวจริง ๆ มันคือตัวปรากฏการณ์ที่เราสัมผัสโดยตรง หรือว่าเป็นเพราะเรื่องราวเบื้องหลังที่เราได้รับฟังกันแน่
อืม
ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้ให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องนี้กันไปแล้วครับ
เอาล่ะค่ะ ถ้ายังรู้สึกเหงาๆ และอยากหลอนกันต่อ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเหงาหลอนหลอกของเราไว้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องเล่าที่จะทำให้คนหัวลุกยิ่งกว่าเดิมค่ะ